สวัสดีครับไอ้น้องครับพบพอกับwangkham family คือเก่าครับมื้อนี้กลับรถจากทำงานนะครับกลับจากทำงานนะครับ ไปงานสีดำนะครับเนาะกลับมากับมาพ่อฝูงงัวฝูงหนึ่งนะครับอยู่ใกล้คนนะครับเสียงเพิ่นครับอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละครับทางขึ้นหมู่บ้านนี่แหละเห็นงามดีครับเลยอยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับงัวงามไปเบิ่งครับผมงามคักได้ครับงัวงามบ้านๆแบบบ้านๆนะครับของผมก็สิเป็นลูกผสมอยู่จักเล็กจักน้อยนะครับเนาะไอ้น้องนี่ครับเพิ่นก็เลี้ยงไว้อยู่ข้างทุ่งนานี่ครับนี่ครับก็บ่อ้วนปานใดเนาะมันบ่มีหญ้าให้กินเนาะนะครับแต่เพิ่นก็คงสิมีฟางมีหยังให้กินนะครับฝูงนี้ก็มีประมาณหกเจ็ดโตครับเจ็ดโตครับสีขาวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะนะครับสีขาวจะเป็นส่วนใหญ่ย่างก็อยากสั้นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับไอ้น้องมีแม่พันธุ์แล้วก็มีลูกนะครับเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะเพิ่นก็ยืนยืนจ้องเบิ่งผมบ่แม่นกับงัวเจ้าลุงถ่ายเด้ครับคนละเจ้าครับเจ้านี้เจ้านั้นสิมีตัวสีดำพร้อมเนาะเจ้านี้มีแดงครับมีแดงกับขาวครับไอ้น้องนี่ครับเพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นรัดกันอยู่ฝั่งนั้นก็มีครับนี่ครับมีหลายเจ้าอยู่งัวอยู่บ้านผมนี่ครับสีแดงพูนตัวเพิ่นนะครับงัวนี่เพิ่นทนแดดทนหยังตัวพี่น้องมักกินหญ้าเหียนๆมักแหนมักหยังนี่ครับเพิ่นเพิ่นงามอยู่ตัวนี้ครับเพิ่นเพิ่นย่างกายนี่ครับพระเจ้าก็ใส่ลวดเส้นน้อยๆนะปล่อยกระแสไฟฟ้าสำนี้เพิ่นก็อยู่แล้วนะครับนี่ครับบ่เคยเห็นกล้องกันย่างครับมาเบิ่งแบบวิถีชีวิตบ้านๆเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังของชาวบ้านเขาเจ้าครับเป็นตัวสีแดงนี่สิเป็นราคาในจักหน่อยเนาะราคาสิดีสีแดงนะครับมาเบิ่งกลุ่มแม่พันธุ์เจ้าฝูงนะครับโอ้ครับตะเวนกำลังสีตกดินแน่นอนนะงามเลยครับพระอาทิตย์ตอนนี้ช่วงนี้ห้าห้าโมงเย็นนะครับผมมักวิถีชีวิตบ้านๆนี้ครับมุนไทยของลุงไทยอยู่ในคอกมืดๆแล้วตอนนั้นครับในช่วงหาโมงแรงครับแต่เพิ่นก็คงจะมีฟางมีหยังให้กินเนาะสำหรับเจ้าของเพิ่นตัวนี้ก็มีอายุแล้วก็อยากผอมนิดจักหน่อยนะครับตัวนั้นโอเคอยู่ครับเป็นธรรมชาติของงัวยามแล้งครับพี่น้องงัวยามแล้งก็จะผอมนิดจักหน่อยพอหน้าฝนก็สิอ้วนกว่านี้นะครับนี่ครับอันนี้กำลังหนุ่มกำลังสาวในช่วงนี้กลุ่มนี้ครับอยู่ครับหนุ่มสาวครับ กินได้เบิดครับใบไม้ใบตอกมื้อนี้ ถือเป็นหญ้าเพิ่นกิน ครับอยู่ครับครับอยู่ ครับเดี๋ยวสิแพนกล่องไปไกลๆนะครับอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ นี่ครับบ้านผมครับบ้านนาคอยหมู่ห้ายอดชาตินครพนมนะครับเนาะ อู้นี่กลุ่มหนึ่งไกลๆพุ่นนะครับไปอีกของเจ้าหนึ่งพุ่น มีหลายตัวอยู่ครับเป็นซิปเพื่อนครับฝั่งนั้น นะครับเป็นซิปเพื่อน ช่วงนี้ก็เดือนหาเนาะมันแรงเนี่ยนะครับเนาะ ก็จะก็ปล่อยงัวตามทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ครับ กลุ่มนั้นก็หลายเพื่อนครับ มีสีดำสีแดงสีขาวมีเบิดทางนั้น อยู่ไกลนะครับเนาะ ฝนตกมาขึ้นหน่อยนึงนะครับหญ้าก็เขียวปึ๊ดขึ้นมาอยู่ พอให้งัวแห้งอยู่แหนหญ้าอยู่ฝั่งนั้น ครับอยู่ครับผมขับรถมาจอด พอดีครับเนาะ อู้นครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ใส่กระดิ่งโค้งกระดิ่งคอ ครับเลย ธรรมชาติของงัว งัวบ้านๆ รถกับสิแลนก็ไปก็มาเนี่ยครับถนนใหญ่ เป็นงัวนะครับเนาะคักไปครับวิถีชีวิต อ่าเป็นยางไปหากันแล้ว ที่แรกผมก็ตื่นตื่นผมอยู่ได้ครับ ห้องอยู่ แต่พ่อนั่นแหละครับเป็นกระโบตื่น แต่จะเป็นงัวหมูผมเนี่ยครับน่าจะเป็นงัวแป้งนะครับ เลี้ยงมันทงไงทงหน้าหน้าเพิ่นครับตรงนี้ ครับครับครับวิธีบ้านๆนะครับวิถีชีวิตบ้านๆของชาวนครพนมนะครับชายแดนติดสกลนครครับแถวนี้ นี่ครับ งัวงาม กำลังรอเลยเพิ่นนี่ บ่น่าเชื่อว่าลวดเส้นเดียวเฮ็ดให้งัวขังไว้ได้ มันมือเว้นแต่เก่าโว้ยหัวให้หัวสวนสูงขนาดก็ยังโดดข้ามมาแต่เก่า มันบ่กล้านี่บ่กล้า เขาเจ้าก็ใส่ไฟโซลาร์เซลล์นี่นะครับพี่น้อง ตัวสีแดง น่าจะเป็นเพศเมียนะครับเนาะ ปล่อยไว้น้ำไห้น้ำสวนมันก็ดีอย่างครับมันขี่ก็เป็นปุ๋ยใส่ให้หน้าไปเลยเด้ ครับได้ประโยชน์สองทางครับพี่น้อง ครับได้เพิ่นนี่ มีแต่ตัวเมียในท้องหลายงัวเจ้านี่ ผมมีตัวผู้ มีแต่ตัวเมียบ่ค่อยมีตัวผู้ครับ ตัวเมียดีครับไผก็จะได้ตัวเมียผมเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ คลอดลูกได้ นี่ก็น่าจะเป็นตัวเมียตัวเมียแล้วครับ โอ้ สูงดีครับตัวนี้สูงดี ตัวขาว นะครับ นี่สะโอดสะองดีครับไอ้น้อง รถแดงทางกระเซ็นมาจังหน่อย คลิป คักๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เบิ่งวัว เบิ่งวัวไทยนครพนม ในช่วงตะเวนพบค่ำ นะครับโอ้งามพอดีเลยพระอาทิตย์ กำลังจะพ้นขอบฟ้าลงมาสู่ยอดไม้แล้วนะครับ เจ้าอยู่ครับไอ้น้องงามอยู่ครับ เจ็ดครับฝั่งนี้มีเจ็ด มีหลายเจ้าอยู่ครับในหมู่บ้านนี่ผมยังบ่มีเวลาไปถ่ายมาให้เบิ่ง ก็อาจสิบ่อ้วนบ่หยังคืองัวขุนเพิ่นนะครับเนาะ แต่ก็เป็นธรรมชาติดี ในบรรยากาศธรรมชาติยามแลงครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับริมถนนใหญ่ ทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงพี่น้องเอ้ย ผม ห้องรัดกันอยู่งัวคนละเจ้านะครับ ห้องรัดกันอยู่ นี่ผสมครับเดี๋ยวว่าเป็นงัวลาดแท้นะครับ ผสมเบิ่งแข้งขายาวนะครับ เป็นเจ้าของคนมาแล้วครับ <laughs> หมู่ผมนี่เองครับผมแป้งครับ ถ่ายงัวไปสู่พี่น้องเบิ่งเพื่อนเอ้ย ของตัวเบิดบ่นี่ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ โอ้ยก็ธรรมดายามแลงเนาะมันก็จากพร้อมนิดจักหน่อย นี่ครับเจ้าของเพิ่นนะครับ สุดยอด ถ่ายเจ้าของงัวน้ำพร้อม มีแต่ตัวเมียเนาะเพื่อนเนาะ โอ้โชคดีขนาดได้แต่ตัวเมีย แม่ยามแลงก็ให้มันกินจังซี่ล่ะเนาะ มันก็บ่จ่อยไปได้นั่นแหละมันก็อ้วนอยู่เด้ล่ะ ให้เฟื่องยามบ่ยามแลงให้เฟื่องนำบ่ โอ้ยามแลงให้เฟื่องนำพร้อม หมู่กันครับหมู่กันสมัยเป็นวัยรุ่น เจ้าเจ้าเพื่อนเจ้า โอ้ อ่า นี่ก็มาแต่งานสีดำนี่นี่ มาแต่งานสีดำอยู่บ้านอยู่โรงเรียนพุ่นน่ะ อันพอพระโล่งเพิ่นเสีย ไปซอยงานว่างหลีดเพิ่น วันอาทิตย์สิได้ไปเผา เผาศพเพิ่น คักนี่ตัวนี้เนาะ แม่นี่ก็ได้การนี่นี่ ไงอ่า อยากแปลเป็นทรัพย์สินนะที <laughs> เอา ก็แปลได้ก็แปลเพื่อนเพราะได้เงินมาใส่เนาะได้เงินมาใส่ตัวละสองสามหมื่นอยู่ตัวเหยเนาะ มันอยากลงบ่ของมื้อนี่ มันราคาเนื้อคือบ่ลงซั่นเฮาซื้อคือยังโลละสามร้อยคือเก่าอยู่ <laughs> เออ
ราคางัวราคาควายลง
แม่นเนื้อประจำเก่า ก็รวยแล้วพอค้าเนาะ โอ้คัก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  โอเคครับขอบคุณหลายๆเพื่อน ครับผมขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องที่รับชมรับฟังนะครับเด้อ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family นะครับ หมู่เพิ่นกันสิต้อนเขาคอกแล้วครับไปกินเฟืองต่อ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ wangkham family นะครับเด้อขอบคุณ มากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย คักคักอยู่คักอยู่คักอยู่ ดูนะมายืนเฮี้ยงกันใส่หลายแห่งคัก